อ่ะ ลืมไปอย่างอีกข้อหนึ่งการเลือก R อีกข้อหนึ่ง ข้อสุดท้ายก็คือ ข้อสี่ ดูจากผลของ thermal noise เออ มันก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ย มึงเลือก R มึงก็เลือกค่ามากสุดไม่ได้ น้อยสุดไม่ได้ เพราะผลของนู่นนี่นั่น มึงก็เลือกกลางๆไปเลยดีกว่า ถ้าเกิดมีให้เลือก อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ถ้าสมมติ input มันเป็น งี้ วี โอ มันก็ไม่เป็นศูนย์อีก เพราะอะไร น้อยจากอุณหภูมิ ก็คือ อาร์ หนึ่ง เนี่ย ต้องมีแรงดันตกค่อมจากการรบกวนของอุณหภูมิ ซึ่ง ค่านี้ก็คือ E N เท่ากับ square root สี่ K T B R มึงเห็นไหมว่ามีเต็มๆเลย ถ้ามึงเลือก อาร์ หนึ่ง มาก ค่านี้เป็นค่าคงที่ ค่านี้เป็นค่าคงที่ แบนด์วิดท์แล้วแต่เบอร์ไหนก็เบอร์นั้นไป อุณหภูมิ ถ้าสมมุติทุกตัวเป็นค่าคงที่ ตัวที่จะทำให้ แรงดันมันเพิ่มขึ้นก็คือ อาร์ หนึ่ง ตัวเดียวเลย ค่า R pure ของมันอะที่เป็นเพียวๆอะ ที่ไม่คิดผลของ thermal noise ไม่คิดผลถึงความผิดพลาดอะ เพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง มันก็ต้องเลือกให้ต่ำลง กูก็สรุปก็คือไม่รู้กูจะเลือกสูงเลือกต่ำ เราสามารถ แก้ เอ่อ และอย่างเออลืมไปเลย เนี่ย ไอ บี ไม่เท่ากันเนี่ย เราสามารถแก้โดยการใช้ compensate R ได้นะเว้ย compensate R มา ช่วย compensate R คืออะไร R ตัวเนี้ย เนี่ย compensate R มาลดกระแส มาลดความต่างของกระแส เพราะฝั่งนี้มีวงจร แต่ฝั่งนี้ไม่มีวง ไม่มีวงจรเลย ก็คือถ้าสมมติรัดเป็น R เลย มันก็ไม่มีทางเท่ากันได้อยู่แล้วล่ะ กระแส ไอ บี มันจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว แน่นอน ต่อให้ตรงปลายมึงลงกาวไปก็เหอะ เพราะฉะนั้นมึงก็ หา R compensate มา กูย่อด้วย อาร์ ซี แล้วกัน ซึ่ง R compensate เนี่ย ค่าที่เหมาะสม มันควรจะมีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง ขนานกับ อาร์ สอง อืม มึงคิดง่ายๆนะ ถ้าสมมติ ideal มึงต้องการให้เฮียนี่เป็น ถ้าสมมติ ideal ว่าไอ้เฮียนี่เป็นศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ก็คือ ground ก็คืออันเดียวกัน ก็หมายความว่า อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง มันขนานกันอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่า อาร์ ซี ก็คือเท่ากับไอ้นี่ ถึงจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด แค่นั้นเอง